การใส่ท่อช่วยหายใจหรือ Endotracheal Tube Intubation เป็นหัตถการฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกแผนก ผู้ป่วยอาจมีภาวะ respiratory failure หรือภาวะฉุกเฉินทางด้านระบบหายใจ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เพราะฉะนั้นทุกๆแผนกควรมีความพร้อมทางด้านอุปกรณ์ และศักยภาพในการช่วยเหลือแพทย์ใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ
ข้อบ่งชี้ในการใส่ท่อช่วยหายใจ ได้แก่ หนึ่ง เพื่อป้องกันภาวะทางเดินหายใจอุดตัน หรือ upper airway obstruction เช่น ผู้ป่วยที่มีก้อนหรือมะเร็งบริเวณคอหรือปาก สอง มีพยาธิสภาพในระบบทางเดินหายใจ จนทำให้เกิดภาวะระบบหายใจล้มเหลว หรือ respiratory failure ได้แก่ ผู้ป่วยที่มีภาวะ pneumonia ซี โอ พี ดี เอ อาร์ ดี เอส สาม ระดับความรู้สึกตัวลดลงเป็นอย่างมาก เช่น ผู้ป่วยที่หมดสติไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้ สี่ ใช้เป็นทางในการดูดเสมหะ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีเสมหะมาก จนทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไฮปอกเซีย หรือเสมหะอุดกั้นที่ระบบทางเดินหายใจ ห้า ช่วยในขณะฟื้นคืนชีพหรือ ซี พี อาร์ หก เพื่อใช้ในการผ่าตัดที่ต้องได้รับยาระงับความรู้สึกตัวแบบ General Anesthesia
ท่อช่วยหายใจหรือ Endotracheal Tube หมายถึง ท่อที่ใส่คาไว้ในหลอดลมคอ เพื่อเปิดทางเดินหายใจให้โล่ง โดยส่วนใหญ่ผลิตมาจากพลาสติก พี วี ซี มีลักษณะใส มองเห็นไอน้ำในขณะที่ผู้ป่วยหายใจออก และมองเห็นเสมหะที่ติดภายในท่อช่วยหายใจได้ง่าย ปลายสุดของท่อช่วยหายใจมีลักษณะเป็นเบเวล คือมีความลาดเอียง ทำให้ใส่ท่อช่วยหายใจผ่านระหว่างสายเสียงได้ง่าย และมี Murphy Eye เป็นรูเปิดทางด้านข้างของปลายท่อช่วยหายใจ จะช่วยให้อากาศผ่านเข้าออกได้กรณีที่มีการอุดตันบริเวณรูเปิดส่วนปลาย ถัดมาจะมี balloon cuff เป็นตัวป้องกันการเลื่อนหลุดของท่อช่วยหายใจ ปัจจุบันนิยมชนิด Low Pressure High Volume กล่าวคือผนัง cuff จะมีลักษณะบางและยืดหยุ่น มีแรงกดต่อท่อลมได้น้อย โดยเราสามารถที่จะเติมลมเข้าหรือออก หรือวัด cuff pressure ได้ผ่าน Pilot Balloon ตัวอักษร Single Use บอกถึงลักษณะการใช้งานว่าใช้ได้ครั้งเดียว ตัวอักษร Oral Nasal แสดงว่าสามารถใส่ได้ทั้งปากและทางจมูก ตัวเลขที่เห็นเป็นตัวบอกความลึกของท่อ ใช้เทียบกับมุมปากของผู้ป่วย
ท่อช่วยหายใจมีขนาดที่แตกต่างกัน เช่น เบอร์ แปด หรือ เจ็ดจุดห้า แต่ละเบอร์จะห่างกัน ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ขนาดของท่อช่วยหายใจขึ้นอยู่กับขนาดของเส้นเสียงหรือ vocal cord และท่อลม ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับอายุและเพศนั่นเอง เบอร์ของท่อช่วยหายใจมาจากเส้นผ่านศูนย์กลางภายใน หรือ internal diameter ย่อว่า ไอ ดี หน่วยเป็นมิลลิเมตร การเตรียมท่อช่วยหายใจในผู้ใหญ่ควรเตรียมไว้สองขนาด คือขนาดที่ต้องการและขนาดที่เล็กกว่าหนึ่งเบอร์ ในผู้ชายมักเตรียมขนาด แปด และ แปดจุดห้า ในผู้หญิงเตรียมขนาด เจ็ด และ เจ็ดจุดห้า อุปกรณ์ในการใส่ท่อช่วยหายใจมีดังนี้ Endotracheal tube Laryngoscope ประกอบไปด้วย blade และ handle ในผู้ใหญ่นิยม blade แบบโค้ง และสามารถดู number ของ blade ได้ดังภาพ Stylet ใช้เป็นแกนแข็งและดัดตามความเหมาะสมของ Airway Self-inflating bag และ Face Mask ใช้สำหรับช่วยหายใจขณะใส่ท่อ Oropharyngeal Airway สำหรับเปิดทางเดินหายใจขณะ Mask Ventilation Plaster สำหรับ Strap Tube Lubricant สำหรับหล่อลื่น Syringe สิบ มิลลิลิตร สำหรับเติมลมใน cuff และ Stethoscope สำหรับ confirm ตำแหน่ง tube สำหรับขั้นตอนในการใส่ท่อช่วยหายใจเริ่มจาก ประเมินประสิทธิภาพการทำงานของ laryngoscope โดยการประกอบ blade และ handle ดังแสดง Laryngoscope ควรพร้อมใช้งานโดยเสมอ ควรประเมินประสิทธิภาพการทำงานทุกเวรและทุกวัน Blade และ handle สามารถประกอบเข้ากันได้ง่าย ไม่ติด และมีไฟสว่างเพียงพอ เปิด Endotracheal Tube โดยใช้ Sterile Technique จากนั้นใส่ลมไปใน cuff ผ่าน Pilot Balloon เพื่อที่จะประเมินว่ามีการรั่วของ cuff หรือไม่ ถ้ามั่นใจว่าไม่มีการรั่วของ cuff ให้ดูดลมออกให้หมดให้ cuff แฟบ ถ้าเหลือลมค้างไว้ cuff อาจครูดกับฟันในขณะใส่ท่อช่วยหายใจทำให้รั่วได้ หล่อลื่นท่อช่วยหายใจด้วย lubricant เช่นเดียวกับ stylet ก็ต้องหล่อลื่นด้วย เพื่อให้ดึงออกได้ง่ายขณะใส่ท่อช่วยหายใจสำเร็จแล้ว ใส่ stylet เข้าไปในท่อช่วยหายใจ โดยปลายของ stylet ควรพอดีกับ endotracheal tube ต้องระวังไม่ให้ปลาย stylet โผล่ออกมาจากท่อ เนื่องจากจะทำอันตรายต่อหลอดลมใหญ่ได้ จากนั้นดัด endotracheal tube เล็กน้อยให้เป็นรูปตัว J shape จัดสถานที่และจัดท่าผู้ป่วยให้พร้อม โดยท่าที่ถูกต้องคือการหนุนหมอน สิบ เซนติเมตรใต้ occiput โดยไหล่ยังคงต้องอยู่กับพื้นเตียง เพื่อเป็นการ flex คอขึ้นจากหน้าอก สามสิบห้า องศา ท่านี้เรียกว่า sniffing โดยเมื่อใส่ laryngoscope แล้วจะสามารถเห็น glottis ได้ง่าย จากการที่แกนของปาก pharynx larynx เป็นเส้นตรงเดียวกัน หลังจากให้ยา sedation จนผู้ป่วยหลับแล้ว ให้ช่วยการหายใจผู้ป่วยโดย self inflating เปิดออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งด้าม laryngoscope เข้ามือซ้ายของแพทย์ แพทย์จะใช้นิ้วโป้งและชี้ของมือขวาเปิดปากผู้ป่วยออกและใส่ blade เข้าไป ระหว่างนี้เตรียม suction ให้พร้อม ส่งท่อช่วยหายใจเข้ามือขวาของแพทย์ เมื่อแพทย์ใส่ท่อช่วยหายใจสำเร็จจะเอา blade ออก นำ stylet ออกจากท่อช่วยหายใจ และ blow cuff ไม่ให้เกิดลมรั่ว ช่วยการหายใจโดยการบีบ bag ผ่านท่อช่วยหายใจด้วยออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆขั้นตอนให้ fix ท่อช่วยหายใจกับมุมปากโดยตลอดเวลา strap ท่อช่วยหายใจด้วยพลาสเตอร์ หลังจากนั้นใช้ stethoscope ฟังเสียงลมหายใจเพื่อ confirm ตำแหน่งว่าท่อช่วยหายใจอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม กล่าวคือต้องไม่ได้ยินเสียงบริเวณท้องและกระเพาะอาหารไม่โป่ง นอกจากนั้นยังสามารถ confirm ตำแหน่งของท่อช่วยหายใจโดยการต่อ End-tidal ซี โอ ทู และประเมินจาก waveform ของ Capnography ค่ะ